มาดูกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับมีทางด้านของฟุตบอลยูโรป้ารวมถึงยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาฝากกันนะครับทั้งหมดวันนี้จัดกันให้ 6 คู่ครับคู่แรก
ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับเรียกกันว่าโอ้โหเข้าป่าเข้าดงเลยครับเหลาร้อยหลา เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งลิสบอนดอร์ทมุนด์ครับบุกเข้าใส่ก็จริงนะครับแต่ก็ทำอะไรสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ได้สุดท้ายจบไป 0-0 นะครับต่ำโลกมาแต่ไกลนะครับ เรอัลมาดริดกับแมนซิตี้ก็เป็นทางด้านของมาดริดนะครับเอาชนะทางด้านของแมนซิตี้ไปได้ถึง3-1เลยนะครับครึ่งแรกเนี่ย ซิตี้โดนเลยนะครับ2-0ครึ่งหลังมันโดนอีก ตีไข่แตกได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นตกรอบไปนะครับแมนซิตี้ PSV กับยูเว่ก็เป็นทางด้านของ PSV นะครับใน90นาทีเนี่ย เอาชนะไปได้2-1นะครับ ต่อเวลาพิเศษกันไปนะครับปารีสเนี่ยไปโกรธอะไรแบลดหรือเปล่านะครับชนะได้ถึง7-0นะครับสุดยอดนะครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ตามราคาเลยนะครับคู่นี้มาตามนัดนะครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยลิเวอร์นำก่อนด้วยนะครับจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับสุดท้ายโดนทางด้านของแอสตันวิลล่าครับครึ่งแรกเนี่ยแซงเฉยเลยนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลมาตามตีเสมอได้ใน ครึ่งหลังนะครับสุดท้ายจบไป 2-2 พากันไปลิเวอร์ก็โอ้โหเรียกว่ารถพระป่าคว่ำเลยนะครับก็ต้องประทานอภัยกันด้วยแต่วันนี้เนี่ยมากันใหม่ครับตั้งกันใหม่ละกันนะครับบอลมีเพียบเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย มาตามกันต่อครับ
คู่ครับคู่แรกไปกันที่ยูโรปาลีกนะครับโรม่าเปิดบ้านรับการเยือนของปอร์โต้ครับคู่ที่2เป็นกาลาตาสรายนะครับเจอกับทางด้านของอาซักอักมานะครับคู่2คู่นี้เนี่ยเตะเที่ยงคืน45นาทีนะครับ ทางฝั่งของตี3นะครับรอบตี3เรอัลโซเซียดเจอกับมิดทิแลนด์นะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจอกับยูนิยงเซนกิลุสอันเดอร์เลชเปิดบ้านรับการเยือนของเฟเนบาเช่ ฝั่งทางด้านของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเรอัลเบติสกับเกนนะครับหยิบกันมาฝาก1คู่นะครับทั้งหมด6คู่วันนี้จัดกันมันๆกับเราอีกเช่นเคยครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับยูโรปาลีกค่ำคืนนี้โรม่าเปิดบ้านรับการเยือนของปอร์โต้นะครับ คู่นี้เจอกันมานัดที่แล้วบ้านปอร์โต้เนี่ยเสมอมา1-1นะครับเจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีก2ฤดูกาลนะครับ2016 กับ 2019 ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับ ฤดูกาล 2019 เนี่ยบ้านปอร์โต้ชนะไป 2-1 บ้านโรม่าก็ชนะไป2-1คู่นี้มีสกอร์กันทุกนัดเลยนะครับลุ้นสูงลุ้นต่ำกันพอได้อยู่นะครับผลงาน 7 นัดรวมถึงการอุ่นเครื่องที่เจอกันเนี่ยโรม่าชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเสมอกันไป 3 นัดปอร์โต้ชนะไป 3 นัดนะครับ แฮนดิแคป 7 นัดที่เปิดมาเนี่ยโรม่าทำเงิน 2 ครับเจ้า 1 ปอร์โต้ทำเงินถึง 4 นัดนะครับสกอร์สูง 3 สกอร์ต่ำไป 4 ผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านโรม่ากันก่อนละกันนะครับ10 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปเยือนปาม่าเฉือนชนะได้ 1-0 นะครับก่อนหน้านั้น ก็เปิดบ้านนะครับเสมอกับนาโปลีไป1-1ในการโชว์ซีเรียอาที่เล่นในบ้านล่าสุดนะครับผลงาน10นัดก็ยังพอดูดีอยู่นะครับชนะขาดทีเดียวสำหรับเวลาเล่นในบ้านนะครับแฮนดิแคป10นัดทำเงินถึง6ครับเจ้า2แพ้2เท่านั้นเองสกอร์สูง4สกอร์ต่ำ6นะครับสำหรับโรม่านัดหน้าก็เปิดบ้านรับมอนซ่านะครับแล้วก็เจอโคโม่ก็ไม่ได้เป็นงานหนักอะไรฝั่งทางด้านของปอร์โต้ครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนฟาเลนเซ่นะครับเก็บตัวหลักกันเพียบเลยแล้วก็เอาชนะไปได้1-0นะครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไปเยือนริโออาฟเสมอ2-2นะครับช่วงหลังผลงานไม่ค่อยดีนะครับสำหรับปอร์โต้10นัดชนะแค่2ครับเสมอ4แพ้ไป4แฮนดิแคปเปิด9นัดยังไม่ทำเงินเลยนะครับเจ้าไป4แพ้ไป5นัดสกอร์สูง2สกอร์ต่ำถึง8นะครับช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับปอร์โต้นัดหน้าก็เจอกับทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลส์นะครับ ผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของโรม่าแจกรายชื่อกันมาเนี่ยก็ถือว่าครบเต็มทีมนะครับทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังฝั่งปอร์โต้ก็ไม่ได้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าหมาป่าแห่งกรุงโรมครับเล่นในบ้านเนี่ยสะใจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จัดกันไปกับโรม่าครับครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกก็ได้นะครับน้ำน้อยหน่อยจัดกันได้แบบเต็มๆครับน่าจะเฉือนชนะปอร์โต้ได้นะครับไปต่อที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของกาลาตาสรายนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอักมานะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดอักมาเปิดบ้านชนะถล่มไปถึง4-1นะครับก่อนหน้านั้นเจอกันในฤดูกาลที่แล้วก็เจอกันนะครับในยูโรป้าในเสมอไป1-1ในบ้านของอักมานะครับผลงานของกาลาตาสรายเจ้าบ้านกันก่อนละกันนะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนลิเชสปอร์ครับชนะได้2-1ครับในการเล่นในบ้านล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะอาดาน่าไปถึง3-0นะครับเพิ่งจะมาสะดุดในเกมยูโรป้าเนี่ยนะครับ2นัดแล้วนะครับเกมเยือน2นัดไม่เดียวเลยครับแพ้รวดในยูโรป้านะครับในเวทียุโรปกาลาตาสรายเนี่ยหลังจากที่เป็นยักษ์ใหญ่อยู่นานนะครับแล้วก็โอ้ช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเล่นเกมยุโรปไม่ค่อยได้นะครับมาดูทางฝั่งของอักมาบ้างครับ ในเกมลีกเนี่ยไม่มีเตะนะครับพักมาแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ นัดล่าสุดย้อนไปที่เตะในบ้านเนี่ยเปิดบ้านชนะโซโวเล่ไป 2-0 นะครับเกมเยือนล่าสุดไปเยือนทางด้านของวิลเลียมทเวนะครับก็ชนะได้2-0นะครับในลีกฮอลแลนด์ ในยูโรป้าเกมเยือนล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเฟเรนวาโรซี่นะครับ4-3 ก็ยิงได้เยอะอยู่นะครับ อักมาเนี่ยจอมถล่มประตูเลยทีเดียวสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ10 นัดชนะไป6เสมอ2ครับแพ้ไป2ครับแฮนดิแคป10 นัดทำเงินไป6เจ้า1แพ้3สกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5นะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างกาลาตาสรายครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับก็ถือว่าขาดทีเดียวแฮนดิแคปมองว่าวันนี้เนี่ยกาลาเนี่ยมันจำเป็นต้องเอาครับต่อหน้าแฟนบอลตุรกีแบบนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้เรียกว่าโดนด่าเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดเตะกับอักมาเนี่ยมีคนโดนโทษแบนด้วยนะครับแต่ก็ยังขนตัวจริงลงกันครบอยู่ถึงแม้ว่า จะเจ็บหรือว่ารอเช็คความฟิตเนี่ยฉีดยาลงแน่นอนนะครับสำหรับกาลาตาสรายไม่มีอะไรจะเสียนะครับครึ่งควบลูกแบบนี้ขอต่อไปกับกาลาตาสรายละกันนะครับอักมาแพ้ก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับไม่เกิน3เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับเจ้าบ้านกาลาตาสรายที่ครึ่งควบลูกครับไปกันที่สเปนกันบ้างครับเป็นทางด้านของเรอัลโซซิดาดนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของมิดทิแลนด์แดนศิวิไลของเหล่าร้อยหานะครับ คู่นี้เจอกันมาบ้านของมิดทิแลนด์เรอัลโซซิดาดมีทุนมาก่อนนะครับเอาชนะมาได้2-1นะครับผลงานของเรอัลโซซิดาดนัดล่าสุดบุกไปเยือนเรอัลเบติสเนี่ยแพ้ไป 3-0 เลยครับโดนเจาะง่ายครับโดนใบแดงไปถึง2ใบผลงาน10นัดหลังชนะ5ครับแพ้ไป5แฮนดิแคป10นัดก็ทำเงิน5แพ้5เช่นเดียวกันนะครับสกอร์สูง7สกอร์ต่ำ3เล่นในบ้านล่าสุดเนี่ยเจอกับเอสปันยอนในลาลิก้าชนะไปได้2-1ผลงานในยูโรป้าเวลาเตะในบ้านก็เพิ่งเอาชนะทางด้านของ PAOK สโลนิก้ามานะครับ2-0ทางฝั่งของมิทิแลนด์บ้างนะครับกลับไปเล่นบอลลีกของเดนมาร์กนะครับก็สามารถเอาชนะทางด้านของลิงสบี้ไปได้1-0นะครับเกมเยือนล่าสุดในยูโรป้าเนี่ยบุกไปเยือนลูโดโกเลสลาเซนการ์ดนะครับชนะได้นะครับ2-0ที่เหลือนี่กลับมาเล่นในบ้านทั้งนั้นนะครับนัดนี้เนี่ยเป็นนัดแรกในรอบ4นัดที่บุกไปเยือนนะครับผลงาน10นัดชนะ6เสมอ1แพ้3แฮนดิแคป9นัดทำเงิน5แพ้4สกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4นะครับตัวผู้เล่นวันนี้ขนกันมาลงกันมาเต็มทีมเหมือนกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครเสียเปรียบใครนะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกันทั้งคู่เลย เรอัลโซซิดาดเปิดกำแพงมาที่1เม็ดเต็มนะครับก็ถือว่าแพงทีเดียวเจอกับมิทิแลนด์วันนี้เสมอก็ยังเข้ารอบนะครับถึงแม้ว่าจะชนะเนี่ยก็ ยังไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับเหนือกว่าอยู่แล้วครับเรอัลโซซิดาดกับมิทิแลนด์ถ้ามิทิแลนด์วันนี้ตั้งใจเล่นชนะได้เนี่ยโอ้ก็เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์เลยนะครับแรงจูงใจเยอะกว่าครับสำหรับมิทิแลนด์เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอรองไปที่มิทิแลนด์ที่1เม็ดละกันครับลุ้นเสมอกับลุ้นมิทิแลนด์เฉือนชนะใน90นาทีครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของยูยงเซงกิลุสนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดบ้านยูนิยงเซงกิลุสนะครับอาแจ็กซ์บุกไปเยือนชนะได้ 2-0 ผลงานของเจ้าบ้านนะครับอาแจ็กกลับไปเตะบอลลีกของฮอลแลนด์เนี่ยก็เอาชนะทางด้านของเฮอร์ลาเคิลไปถึง4-0นะครับเกมรุกช่วงหลังสุดยอด3นัดเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดยิงเกิน2ลูกด้วยนะครับในการไปเยือนฟอร์ทูน่าซิตาร์ก็ชนะได้ 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านชนะเฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไป2-1ช่วงนี้ทำเงินให้กับเราเยอะแยะมากมายสำหรับทางด้านของอาแจ็คนะครับผลงาน10นัดชนะ7เสมอ1แพ้ไป2แฮนดิแคป10นัดทำเงินถึง7แพ้3ครับสกอร์สูง5สกอร์ต่ำ5นะครับมาดูทางฝั่งของยูยงเซงกิลุสบ้างนะครับจากเบลเยียมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้เมเชเลนไป 1-0 นะครับ พลิกล็อกกันเลยทีเดียว เป็นผลต่อเนื่องมาจากที่เจออาแจกแหละครับแล้วก็ตัวเจ็บเพียบเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นเล่นเกมเยือนครับไปเยือนเคอร์ไทป์นะครับชนะได้2-1 เยือนในยูโรป้าเนี่ยเยือนกลาสโกเรนเจอร์แพ้ไป 2-1 นะครับผลงาน 10 นัด ชนะ 6 แพ้ไป 4 แฮนดิแคป 10 นัดทำเงินแค่ 3 ครับเจ้า 1 แพ้ 6 สกอร์สูง 7 สกอร์ต่ำ 3 นะครับแฮนดิแคปคู่นี้อาแจกเปิดมาครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับถึงจะขาดก็จริงแต่มันยังไม่ค่อยห่างอะไรมากมายนะครับแซงกิลุสก็มีโอกาสที่จะมาเก็บชัยชนะได้อาแจกแพ้ 1 ลูกก็ยังเข้ารอบนะครับก็ยังมองว่าอาแจกวันนี้ใส่เต็มข้อล้อเต็มแข้งแน่นอนครับสำหรับทางด้านของอาแจกที่เล่นในบ้านเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับอาแจกซัมสเตอร์ดัมครับที่กำแพงครึ่งเมตรครับขยับกันไปที่ฝั่งของเบลเยียมอีกหนึ่งทีมนะครับเป็นอันเดอร์เลชนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเฟเนบาเช่นะครับคู่นี้เปิดมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของเฟเนบาเช่ครับนัดที่แล้วชนะได้ถึง 3-0 ในบ้านของเฟเนบาเช่นะครับห่างเหลือเกินนะครับอันเดอร์เลชวันนี้เนี่ยโอ้โหถ้าจะยิงได้ต้องตั้งแต่ไก่โหเลยนะครับเขี่ยบอลปุ๊บยิงปั๊บถึงจะทันนะครับ3 เมตรก่อนหน้านั้นเจอกันทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรป้านะครับก็เป็นทางฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับที่ชนะได้ทั้งนั้นเลยเจอกัน 6 นัดหลังเนี่ยเฟเนบาเช่ชนะไป 4 นัดเลยนะครับเสมอไป 2 นัดอันเดอร์เลชยังไม่ชนะเฟเนบาเช่นะครับแฮนดิแคป 6 นัดอันเดอร์เลชทำเงินแค่ 1 ครับเฟเนบาเช่ทำเงินไปถึง 5 นัดสกอร์สูง 3 สกอร์ต่ำ 3 นะครับ 6 นัดเนี่ยสกอร์สูงต่ำยังครึ่งครึ่งอยู่ผลงานของอันเดอร์เลชนะครับหลังจากที่เล่นเกมเยือนกับเฟเนบาเช่ไปเยือนชาเลลัวในลีกนะครับชนะได้1-0 ผลงาน 10 นัดหลังฟอร์มหลังเนี่ยเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ 5 นัดหลังแพ้ไป 3 นะครับเสมอ 1 แพ้ 1ชนะ 1 เสมอ 1 นัดนะครับแพ้ไปถึง 3 นัดในเกมเยือนนะครับแต่ในบ้านเนี่ย4 นัดหลังเนี่ยแพ้ 1 นัดนะครับชนะได้ 3 นัดในยูโรป้าเล่นในบ้านล่าสุดเจอกับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยแพ้ถึง3-4 นะครับผลงาน 10 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 แฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 6 แพ้ไป 4 สกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 6 นะครับมาดูฝั่งของเฟเนบาเช่กันบ้างครับผลงานช่วงหลังฟอร์มดีเหลือเกินครับ10 นัดยังไม่แพ้ใครชนะไป 8 เสมอ 2 นัดล่าสุดก็เล่นบอลลีกนะครับลีกของตุรกีเนี่ยเอาชนะทางด้านของคาซิมปาซ่าไป3-1 มายิงช่วงนาทีบาปด้วยนะครับเรียกว่าถ้าไม่ได้เฟเนบาเช่ นัดนั้นที่ยิงนาทีบาปเนี่ยเหลาโดนหารไปเยอะเลยนะครับสเต็ปของเหลา พี่ท่านไหน FC ท่านไหนจำได้เนี่ยเรียกว่าเข้ากับเฟเนบาเช่โดยเฉพาะเลยนะครับที่เหลือในหายห่วงนะครับสเต็ป4ของเราจัดกันแบบจังหนับเลยวันนั้นนะครับใครจำได้นะครับก็ ส่งยิ้มกันมาให้หน่อยละกันนะครับผลงานแฮนดิแคป10 นัดทำเงินไป 5 ครับ เจ้า 1 แพ้ 4 สกอร์สูง 8 สกอร์ต่ำ 2 นะครับสำหรับเฟเนบาเช่นัดล่าสุดเนี่ยในยูโรป้าก่อนที่จะเจอกับอันเดอร์เลชเล่นในบ้านเนี่ยเสมอกับลียง 0-0 นะครับเกมเยือนไปเยือนมิทิแลนด์เสมอ 2-2 เอาตัวรอดมาเล่นเพลย์ออฟได้ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยชนะรวดมา 5 นัดติดแล้วนะครับสำหรับเฟเนบาเช่นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยในบ้าน 3-4 นัดหลังเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า 3 ลูกนะครับแฮนดิแคปเปิดมาเป็นเฟเนบาเช่นะครับเปิดมาที่ราคาปปนะครับน้ำเต็มด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยยังมองว่าฝั่งเฟเนบาเช่อาจจะประคองแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะประคองเนี่ยก็ยังเหนือกว่าอันเดอร์เลชอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะอยากไปอันเดอร์เลชเหมือนกันนะครับนัดนี้กินหูก็ยังพอได้แต่ ยังไว้เนื้อเชื่อใจเฟเนบาเช่ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับเฟเนบาเช่ที่ครึ่งลูกครับไปปิดท้ายกันที่ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเรอัลเบติสเปิดบ้านรับการเยือนของเกนนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดเบติสบุกไปเยือนเกนชนะได้ถึง 3-0 นะครับได้เดอะหมุน มาเสริมทีมเนี่ยโอ้เรียกว่าฟอร์มกระฉูดกระชาดทีเดียว2นัดยิงไป3 4นัดยิงไป3ลูกนะครับผลงานล่าสุดเจอกับเรอัลโซเซดเนี่ยก็เบติสชนะไป 3-0 เล่นในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเกนชนะได้ 3-0 ไปเยือนเซลตาบิโก้เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็ฟอร์มประทับใจนะครับแพ้ไป 3-2 นำก่อน 2-0 ด้วยนะครับผลงาน 10 นัดหลังชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 ครับแฮนดิแคป 10 นัดทำเงิน 4 เจ้า 1 แพ้ 5 สกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ 4 นะครับทางฝั่งของเกนบ้างนะครับหลังจากเจอเบติสถล่มไปนะครับก็เปิดบ้านเฉือนชนะเบียร์ช็อตไป3-2 นะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนล่าสุดไปเยือนเมเชเลนนะครับเสมอ 3-3 ผลงาน 10 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 3 นะครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 6 แฮนดิแคปกิน 4 จาก 10 นัดเจ้าไป 2 แพ้ไป 4 นะครับคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าห่างกันเยอะพอสมควรนะครับตัวผู้เล่นสำหรับเบติสเนี่ยดูดีกว่าเยอะเลยได้แอนโทนีมาอีกเดี๋ยวหมุนวันนี้จะโชว์ลีลาได้อีกหรือไม่ปั่นโค้งๆของเขาเสียบเสาก็น่าจะเป็นลูกหากินนะครับถ้าไม่ตายของเขาแหละครับเข้าสูตรก็กดได้เต็มข้อเลยทีเดียว สำหรับคู่นี้เป็นเกนนะครับเปิดมาครึ่งคุบลูกถึงเม็ดเต็มก็ถือว่าแพงอยู่นะครับเป็นเบติสนะครับเปิดต่อใส่เกนที่ครึ่งคุบลูกหรือเม็ดเต็มนะครับก็ยังมองที่เบติสครับเล่นในบ้านเหนือกว่าอยู่แล้วนัดหน้าเนี่ยสำหรับทางด้านของเบติสเจอกับเคตาเฟ่แล้วก็เปิดบ้านรับมาดริด นัดหน้ายังไม่หนักมากนะครับแต่นัดที่เปิดบ้านรับมาดริดเนี่ยจะเป็นนัดที่หนักพอสมควรนะครับแต่นัดนี้เนี่ยเอาเข้ารอบไว้ก่อนละกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มองไปที่เบติสนะครับที่ราคาครึ่งควบลูกครับครบจบเรียบร้อยครับบอลถ้วยยุโรปวันนี้ครับทั้งหมด6คู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงละกันนะครับโรม่าปอโต้คู่นี้ยังมองที่โรม่านะครับหมาป่าแห่งกรุงโรมยังไงมาโรมปอโต้ก็มีบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับโรม่าที่ครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับกาลาตาสรายกับอักมาครับอักมาได้เปรียบมาจากนัดแรกเยอะทีเดียวกาลาตาสรายนัดนี้ โหมบุกนะครับเกมเปิดแน่นอนสกอร์สูงน่าจะใส่ได้ครับครึ่งควบลูกสำหรับกาลาตาสรายคู่นี้ก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านนะครับต่อกันไปที่ครึ่งควบลูกนะครับ ทางด้านของเรลโซซัดกับมิทิแลนด์นะครับคู่นี้ขอจัดสวนก่อนละกันนะครับ เรลโซซัดเปิดเม็ดเต็มนะครับได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับชนะมา2-1นัดนี้มิทิแลนด์ก็ยังเผื่อใจนะครับเรียกว่าถ้าปั้นดีๆเนี่ยก็อาจจะเฉือนชนะเรลโซซัดได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับมิทิแลนด์ครับที่1เม็ดเต็มรอเจ้ารอเจี๊ยนะครับอาแจกกับยูนิยงแซงกิลุสนะครับอาแจกเปิดมานัดแรกใน 2-0 นัดนี้เล่นในบ้านเปิดต่อครึ่งลูกก็ยังมองว่าอาแจกนะครับในบ้านเนี่ยก็อาจจะเฉือนชนะได้ใน90นาทีนะครับคู่นี้ก็ขอกดสกอร์ต่ำหน่อยละกันนะครับ อันเดอร์เลชกับเฟเนบาเช่นะครับเปิดมาเสมอไหลไปปอสำหรับทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่ครับเหนือกว่าเยอะนะครับแต่นัดนี้น่าจะประคองแล้วครับมีทุนถึง3ลูก เพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองที่เฟเนบาเช่นะครับที่ราคาเสมอหรือปอนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเรอัลเบติสกับเกนนะครับเป็นนัดแรกเนี่ยเก็บมาแล้ว 3-0 สำหรับเบติสนัดหน้าเจอเคตาเฟ่ก็เก็บตัวหลักๆไว้บ้างก็ได้นะครับแต่ก็ยังเหนือกว่าเยอะเล่นในบ้านเบติสอีกน่าจะวันนี้น่าจะซ้อมเกมบุกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับเรอัลเบติสนะครับที่กำแพง1เมตรครับ ครบจบเรียบร้อยครับ6คู่ค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยที่ติดตามเหลาร้อยหลามาโดยดีตลอดนะครับแล้วก็ เสาร์ สุดสัปดาห์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยพี่ท่านไหนเป็น FC เหลานะครับเตรียมตัวกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเหลากลับมาแจกนะครับวันเสาร์ 5,000 วันอาทิตย์ 5,000 นะครับอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทักกันมาที่ @100ra นะครับมีแจกแบบจังหนับแน่นอนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้สำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ